Slimming Plus ด้วยนะครับผมที่วันนี้จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็จะบอกว่าแฟนคลับของกันส่วนใหญ่ก็ ลูกไล่ก็นะฮะ ส่วนมากก็จะมานะครับผมเป็นลูกค้าที่นี่ นะเพราะว่าจะได้ เรียกว่าดูดีกันทุกคนเลยนะครับผมต่อไปนี่แฟนคลับกันนภัทรนี่จะแบบว่าเฮ้ยเพลียวอ่ะ ที่นี่มากครับผมอะไรอย่างนี้ นะจ๊ะก็ทุกคนนะครับผมก็สามารถ ซื้อซื้อคอยกันยัง นะครับ ตอนนี้เรืออาจจะยังหนักอยู่ แต่หลังจากวันนี้ไป ครั้งหน้า วิวแล้ว นะฮะ อ่าก็ถือว่าวันนี้ทุกคนมีความสุขด้วยกันนะครับเป็นงานดีๆแล้วก็แล้วก็นอกจากได้อิ่มท้องกันแล้วได้มีความสุขกันแล้วยังได้บุญกันด้วยนะครับผมได้มีโอกาส ร้องอีกเดี๋ยวร้องอีกแน่นอนเพลงต่อไปครับเพลงนี้ ยังครับมีมีได้เหรอ เอาละ แค่ผมขอคอร์สหนึ่ง ไม่ขอคอร์สเลยเหรอโอ้ขอบคุณมากครับ ตายแล้ว เอาละฮะเพลงต่อไปเป็นเพลง เป็นเพลงอะไรนะ อ๋อเพลงนี้บรรยากาศชิลมากวันนี้นะครับผมก็เราล่องเรือชื่อเรือว่า Grand Pearl Grand Pearl ที่แปลว่าไข่มุกนะฮะ ใช่ใช่ใช่นะครับผมก็ลมเย็นๆแบบนี้เราควรจะมาเล่น ไม่ไม่มีอะไรครับผม เพลงนี้ครับมอบให้กับทุกคนนะฮะ